อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี ว้าว คลาสสิกเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หลายคนจะจำพี่เขาได้ไหมนะ นี่พี่เขาช่วยงาน นี่ เดี๋ยวผมให้ดู
ผมบอกไงวะ ผมบอกไง
ด้านบน ด้านบนเห็นไหม เห็นพี่คนนี้ไหม หลายคนจำพี่เขาได้ไหม นี่ เดี๋ยวให้ดูครับ จำได้ไหม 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 นี่ จำพี่นุกูลได้ไหม วันนี้พี่นุกูลเอง นี่พี่นุกูล จำได้ไหม นี่พี่นุกูลนะ
ไปเลย ไปเลย กินเลยกินเลยหมดเลยหมดเลยเนี่ย
นี่
กินปั้มเลยพี่หวาน
นี่คือพี่นุกูลนะพี่นุกูลขยันมากนี่
ลากเลยครับยาวเลย
ช่วยงานทุกวันเลย
ไม่ลากกีดลากลากไปเตอร์อะ
แล้วก็ด้านล่างนี่จะมี
เรื่องความแล้วกรีดเลย
จำไม่ได้หรอกนี่ ปกผ้าไว้ นี่
นี่เหรอ เออไปเลย
พี่เจ๊ก
ครับ
นี่พี่เจ๊กเอง พี่เจ๊กเอง พี่เจ๊ก พี่เจ๊ก ส่วนคนนี้นี่ พี่วันของเราเอง พี่วัน
ฮะ อะไรครับ
นี่จำได้ไหมพี่วัน
ครับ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  สู้ตายครับ
นี่สไตล์ หลายคนช่วยงานตรงนี้นี่
ค่าตัวผมสามล้านแล้วครับ แรงล้านหนึ่งตัวอีกล้านหนึ่งค่าหัวอีกล้านหนึ่งเป็นสามล้าน
เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนว่ามีไหม
เออติดนี่สามล้าน
อ่า ด้านหลังก็มีพี่อีกชุดหนึ่งกำลังขุด เป็นบ่อบำบัด อืม อ่านี่พี่พัด
ครับพี่
อันนี้พี่พัด พี่พัด พี่พัดก็มาช่วยงานครับ
งานครั้งที่สอง
ครับ อ่า
ได้อยู่ไหม พี่โอ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ นี่นะพี่หลายคนขยันมาก ขยันมาก ช่วยงานทุกวันเลย พี่วันอีกคนนึงแหละ ขาประจำเราเลย
ฮะ ครับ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 เข้าใจครับเข้าใจครับ เข้าใจแล้วครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้โครงหลังคา เขาจะเสร็จแล้ว
วัดหัวไทยกลางก็พอ วัดหัวไทยกลางคนละวัดอ่ะ
นี่นี่พี่เจ๊ก อืมคล่องมากคล่องมาก หลายคนเคยประกอบอาชีพด้านนี้มานะแต่ทำอะไรก็จะคล่องมากเลย พอดีอากาศที่เนี่ยนะไม่ร้อนด้วย เป็นหน้าหนาวฮะอากาศแบบ คล้ายๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ไม่อยู่ เอ๊ะมันจะไปเช้าเห็นนะเดี๋ยวผมดูให้ฮะ เหมือนเห็นนะเมื่อเช้าหรือเมื่อคืนนี่แหละผมจำไม่ได้ เนาะ
กินเรื่องข้างในนะ กำลัง ถ้าเราเล่นอย่างนี้เลย
โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาด้วยนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนี่
อย่างเรานี่ยังยังดีกว่าช่าง
หลายคนขยันมาก
อย่างนี้